It ain't your rainbow.
โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับผมและนี่ก็คือ ID ที่ 4 แล้วนะครับผมก็ว่า ID ที่ 2 ID ที่ 3 พี่แจกนะครับผมพี่แจกคนดูในไลฟ์สดแล้วนะครับผมแล้วก็ ID ที่ 1 ตอนนี้กำลังเรียบนะครับรวบรวมผู้ผิดรวบรวมจะแจกคนดูอยู่นะครับและนี่ก็คือ ID ที่ 4 แล้วนะครับกำลังจะทำคลิปแจกนะฮะบอกเลยว่าตึงๆนะฮะเดี๋ยวเราจะทำคลิปนี้ลงใน YouTube นะครับให้ทุกคนเข้าไปกดไลค์กดติดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วย รหัสนี้ ID ที่ 4 นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะเป็นรหัสไก่เลย แต่เลเวล 1,100 นะครับ 76 มีเงินอยู่ 5 ล้านนะทุกคนมีเงินอยู่ 5 ล้านนะครับผมไม่มีผลอะไรเลยนะ บอกเลย ID ที่ 4 นะครับ เป็นรหัสที่ผู้ติดตามกดครบแล้วเดี๋ยวจะแจกคนดูไปเลยนะฮะบอกเลยคำเดียวว่าโคตรตึงรหัสไก่นี้ ใครที่อยากได้นะทำตามกติกาผมขอ 3 ข้อเท่านั้น 1. เป็นคนดี 2. ไม่เกรียน 3. กดติดตามใน YouTube TikTok Facebook นะครับผม 3 ช่องทางนี้นะ บอกเลยใครที่อยากได้นะทุกคนนะ ผมแจกนะครับ บอกเลยรหัสนี้ผมแจกไปเลยตึงๆนะครับผมบอกเลยไปแคปนะครับ ไปแคปหน้าจอไปแล้วก็ตอนนี้ผมได้โพสต์ไปแล้วใน Facebook นะครับ ชื่อเพจว่า ชื่อเพจว่ามหาเทพแบงค์แบงค์นะครับผมไปกันเลยครับนะใครที่อยากได้รหัสนี้นะ บอกเลยตึงๆเดี๋ยวเราจะแจกรหัสนี้ นะครับผมตอนนี้เราทำกติกากันเรียบร้อยแล้ว เราจะแจกรหัสนี้แล้วเราจะไปหาผู้โชคดีเดี๋ยวเราแจกรหัสนี้ตอนเย็นขอทุกคนไปทำตามกติกานะครับ ต่อไปผมจะฟาร์มรหัสอีกรหัสหนึ่งเอาเวล700และแจกคนดู เอาเวล700และแจกคนดู ID ที่5นะครับผมมานะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราแจกกันตึงๆนะครับ ทุกคนมาขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับผมโอเคนั้นผมขออนุญาตคามุยเลยแล้วกันนะครับผมนะฝากกดติดตามขออนุญาตอัปโหลดคลิปและลงคลิปใน YouTube เลยนะครับเดี๋ยวอยากได้รหัสนี้อย่าลืมไปคอมเมนต์ในเพจนะครับไปคอมเมนต์ในเพจนะชื่อเพจว่ามหาเทพแบงค์แบงค์เดี๋ยวตอนเย็นผมจะไปดูและผมจะ แจกคนดูเลยรหัสนี้โอเคนะครับน้อนๆ เจอกันครับ